พระกิตติเดินทางมาถึงวัดร้างกลางป่าในช่วงสาย วัดแห่งนี้เคยรุ่งเรือง แต่ปัจจุบันเหลือเพียงพระเฒ่ารูปหนึ่ง ที่จำพรรษาอยู่ตามลำพัง ท่านเป็นพระใหม่ที่ถูกส่งมาจำวัดช่วงเข้าพรรษาเพื่อดูแลสถานที่ หลวงตาสาย พระเฒ่าผู้ดูแลวัด ต้อนรับด้วยท่าทีเงียบขรึม ก่อนกล่าวเตือนเสียงเบาว่า อยู่ที่นี่อย่าสนใจเสียงที่ได้ยินยามค่ำคืน พระกิตติไม่ได้เอะใจนัก ท่านจัดแจงที่พักในกุฏิไม้เก่า ภายในวัดมีโบสถ์ที่ทรุดโทรม ศาลาใหญ่ และกลองเพลเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้า โต๊ะกลองดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ผืนหนังแห้งแตกร้าวและไม้มัดยึดเริ่มผุกร่อน มันถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนา เหมือนไม่มีใครใช้มาหลายสิบปี คืนนั้นอากาศเย็นเยือก ความเงียบสงัดปกคลุมทั่วบริเวณ พระกิตตินอนอยู่ในกุฏิที่เปิดหน้าต่างงามไว้ ลมหอบกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าผสมกลิ่นธูปจางๆ ลอยมาตามสายลม ตึมตึมตึม เสียงกลองเพลดังก้องไปทั่ววัด พระกิตติ